สวัสดีครับอยู่กับผมสีน้ำ Oppa WitU นะครับ ทางช่อง Duck Music ครับ และวันนี้เนี่ยหัวข้อเนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องของนพลักษณ์หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า Eneagram นะครับ คืออย่างนี้เคยสงสัยกันไหมครับว่าเอ๊ะทำไมคนคนนี้เนี่ยทำไมถึงชอบพูดเสียงดังกันตลอดเวลาเวลาเดินเนี่ยทักแบบเบาๆไม่ได้เลยไงทำไมต้องทักแบบรุนแรงตลอดเอ้ยเสอยู่ไหนแล้ววะหรือว่าบางคนนี่ก็จะมาแบบขี้กังวลขี้กลัว แล้วมันมักจะมีคนมาบอกกับเราว่า ก็คนเรามันไม่เหมือนกันไง ใช่ใช่มันก็ถูกต้องอะนะว่าคนเราไม่เหมือนกัน แต่มันไม่เหมือนกันกี่แบบวะกูไม่รู้ไงมันจะไม่เหมือนกันยังไงบ้าง จริงๆมันก็มีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งนะครับผมที่ได้ชื่อว่านพลักษณ์หรือว่า Eneagram นะครับผมซึ่งจะแบ่งคนออกเป็น เก้า ประเภทนะครับอันที่จริงแล้ว Eneagram เนี่ยก็ไม่ได้ใช้แค่จัดประเภทคนนะแต่มันทำหน้าที่คล้ายกับแผนที่เอาไว้บอกว่าคนเนี้ยกำลังคิดอะไรอยู่คนเนี้ยทำแบบนี้เพราะอะไรงงไหมอาจจะงงนะ และที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ Eneagram เนี่ยมันโคตรแม่นเลย ตอนที่ผมไปทำประเมินให้ใครหลาย ๆ คนว่าคุณเป็นลักษณ์อะไรคิดอะไรแบบไหนเนี่ย ผมสามารถพูดถึงอดีตของเขาได้อย่างแม่นยำ โดยเขาถามกลับมาว่า เฮ้ย รู้ได้ไงวะเป็นหมอดูปะเนี่ย ผมก็เลยตอบกลับไปว่า เออบางทีเราก็ดูคนไข้นะ อันนั้นมันหมอดูนะจารย์ ซึ่งที่แบ่งออกเป็น เก้า ประเภทเนี่ยไม่ได้แบ่งเพราะว่าคุณจะต้องเป็นคนนั้นคนนี้ คุณจะต้องทำแบบนี้ไม่ใช่อย่างนั้นเลย แต่ว่าแบ่งเนี่ยคือให้ตัวเองเนี่ยเข้าใจตัวเองว่าเราเป็นใคร เข้าใจตัวเองและพัฒนาตัวเองในแบบที่เราเป็น ฝึกให้มีจิตวิญญาณที่สูงขึ้น และเข้าใจคนที่อยู่ใกล้ๆตัวเราด้วย ซึ่งเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเนี่ยก็จะมีชื่อของเขาเหมือนกัน อย่างเช่นเลขหนึ่งที่ชื่อว่า The Perfectionist นักสมบูรณ์แบบ ลักษณ์สองหรือคนเบอร์ สอง ก็ได้ชื่อว่า The Giver ผู้ให้ผู้ใจดี ลักษณ์สาม The Achiever ผู้ใฝ่ความสำเร็จ หากงานไม่เสร็จเราจะไม่กลับบ้านเฮียแต่เฮียทำงานเสร็จตั้งนานแล้วนะ แต่มันมีงานอื่นให้ทำอีกตั้งเยอะ เออเอาจริงๆนะเฮียมันก็ไม่มีแล้วนะเฮียเฮียจะขยันไปทำไมอะเชื่อผมนะเฮียเฮียกลับบ้านเถอะ คนลักษณ์สี่ The Romance ผู้โศกซึ้งลักษณ์ห้า The Observer ผู้ช่วยกัปตันในการเอาไม่ใช่เหรอ เอาคนละอัน นักสำรวจ ผู้เย็นชา ต่อมาด้วยลักษณ์หก The Royalist จงรักภักดี ขี้สงสัย ลักษณ์เจ็ด The Adventurer นักผจญภัยนั่นเอง ตามมาด้วยลักษณ์แปด The Boss The Challenger นะครับ ถึงจะเป็นคนลักษณ์แปดแต่รถส่วนใหญ่และพริตตี้จะอยู่ที่ Challenger สาม นะครับ ถูกต้องครับ และลักษณ์สุดท้ายก็คือลักษณ์เก้า The Peacemaker ผู้ให้แต่ความสันติสุข แต่ละคนจะแตกต่างกันแบบไหน แล้วเราควรจะเข้าถึงคนแบบนั้นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงในคลิปหน้าแทนแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ยาวเกินนะ แต่ถ้าจะให้ผมมาพูดเลยเนี่ย มันก็ใช้เวลาราวๆสักเอ่อสิบสอง ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณที่หลุดเข้ามาฟังคลิปนี้นะครับผม ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe นะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยยังไงเนี่ย สามารถเขียนมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ หรือยูว่างอาจจะอยากเดาก็ได้ว่าผมเป็นลักษณ์อะไรนะครับผมดูไม่ยาก ผมว่าผมดูไม่ยาก จริงไหม <laughs>